แล้วก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น แมป นี่เลย เห็นไหมมันไม่ ได้เป็นแมปหรอกครับ มันเป็นเหมือนเกม เป็น เกมที่ดี ดีหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่เห็น มีคนบอกว่าดีนะ ภาพสวยอะไรเงี้ย โอ้โห ท่านผู้ชมครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สิทธิ์ครับเมื่อกี้ ก็ขอไปที่ผมไม่ได้ถ่ายด้วย โอเค
หน้าทั้ง
ฮะ
เปิดเครื่องเสียงไม่ได้ไฟตกหมดอ่ะ
ตกมัน
โอเคครับก็เดี๋ยวก่อนนะ
ตกแล้วสตาร์ทไม่ติด
วืดเลยเหอะ
โอ้โหไปเลย
โอเค
มันดึงนะพี่เดี๋ยวอ่านนะแป๊บ
ไม่ว่าผมดับวิ่งวิ่งมาดับกลางทางเลย
ไฟมันเครื่องติดอยู่
ไม่พอไง
นะ
เครื่องติดแล้วไม่เกี่ยวแบตเตอรี่นะผมว่า
เนี่ย ถ้าเป็นระบบไฟฟ้าเกี่ยว
เนี่ย
เพราะรถนี่ต้องใช้ถ้าไฟไม่พอมันไม่เปิดไม่ได้ไง
อ๋อ
มันต้องใช้ระบบออโต้ ไฟเปิดบูด้วยอะไรด้วย ไม่พอเลย
โอเคเอาไหนดีวะเนี่ย
หาทางเลย หาไปไหนไม่หา
เดี๋ยวนะ อันนี้มัน รถ ยานพาหนะ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ เทาๆดำๆมาสวย เอาไหนดี นี่เฮ้ยอันนี้แย่ครับท่านผู้ชม นี่ เป็นไง Daddy daddy da It's another one to take body.
เอาพ่อไปไหนอะ
อยู่ในห้องน้ำอ่ะ อ่า อืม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  มีแบบไหนบ้าง เอา แบบนี้แหละ อย่างนี้แหละ
จ้าแล้วได้ไปกินบ่ทัน
<laughs> โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูก่อนนะครับว่า ตัวไหนมันน่าใส่ นี่ตัวนี้เป็น กางเกงสีดำ แล้วก็ ประมาณนี้พอรองเท้า รองเท้าต้องสีแดง ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ โอเค ถ้าเกิดอยากให้เล่น อยากให้ทำตัวอะไรก็บอกกันมาได้นะ